ทาง DSI ค่ะร่วมกับสตช.ค่ะจับโบรกเกอร์ของหมอบุญคาสุวรรณภูมินะคะได้จับได้ในช่วงกลางดึกหลังจากที่จีนนั้นผลักดันออกนอกประเทศเหตุมีหมายแดงค่ะ ร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ร่วมกันจับกลุ่มนางสาวธิติพรซึ่งเป็นโบรกเกอร์ของนายแพทย์บุญผู้ต้องหาในคดีร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนจับตัวได้ที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการหลังจากหลบหนีการจับกุมในคดีไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยกรณีนี้นะคะมีผู้กล่าวหาและผู้เสียหายจำนวนกว่า 605 รายปรากฏมูลค่าความเสียหายกว่า 16,000 ล้านบาท โดยกองกิจการอำนวยความยุติธรรมได้ทำการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมกับอายัดทรัพย์และส่งให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้ดำเนินคดีนะคะกับนายแพทย์บุญพร้อมพวกรวม 16 รายจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วจำนวน 13 รายค่ะส่วนอีก 3 รายซึ่งได้แก่นายบุญนางสาวกฤชพรและนางสาวธิติพร3 รายนี้ได้หลบหนีไปยังต่างประเทศก็เลยได้มีการแจ้งไปยังองค์การตำรวจสากลอินเตอร์โปลนะคะพร้อมกับออกประกาศตำรวจสากลสีแดงต่อมาทางการจีนแจ้งว่าสามารถควบคุมตัวนางสาวธิติพรได้จึงดำเนินการประสานผลักดันผู้ต้องหารายนี้กลับมายังประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ โดยทางนี้นางสาวธิติพรผู้ต้องหาทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์มีพฤติการเชิญชวนให้ประชาชนเข้าร่วมลงทุนโดยการนำเงินมาให้นายแพทย์บุญกู้ยืมต่อมาไม่จ่ายผลตอบแทนและไม่คืนเงินต้นจึงเกิดความเสียหายในวงกว้างกรมสอบสวนคดีพิเศษจะได้ติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ